มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นจากทางค่าย D ีเทในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรโมชั่นตัวนี้เป็นการขยายระยะเวลาออกไปในการสมัครนะครับจากเดิมเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าสมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่8มกราคม2567แต่ตอนนี้ครับข้อมูลอัปเดตมาแบบด่วนๆเลยก็คือว่า สามารถที่จะสมัครได้จนกระทั่งถึง31ธันวาคมไม่ใช่ครับ31มกราคม2567นะครับเอาแบบง่ายๆฉบับภาษาชาวบ้านก็คือว่าแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้สามารถที่จะขยายระยะเวลาในการสมัครออกไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมกราคม2567นี้ครับนะครับ31มกราคม2567ครับนะครับ เพราะฉะนั้นอัปเดตเลยนะครับอัปเดตด่วนๆเลยว่าโปรโมชั่นตัวนี้สมัครได้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมกราคม2567นี้ครับนะครับจากเดิมหมดวันที่8มกราคม2567แต่ตอนนี้ขยายระยะเวลาออกไปแล้วครับนะครับขยายระยะเวลาออกไปแล้วครับจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมกราคม2567หรือ31มกราคม2567นะครับหลายๆท่านบอกว่าทําไมถึงออกเสียงมกราคมบางท่านบอกว่าเขาอ,ออกเสียงก็ อะไรนะมักกราคมนะครับมันออกเสียงได้2แบบครับมกกราคมหรือมักกราคมก็ได้ครับไปหาในอินเทอร์เน็ตดูครับการออกเสียงเดือนมกราคมครับการออกเสียงก็มักกราคมหรือมกกราคมก็ได้ครับแล้วแต่ครับไม่ผิดครับออกเสียงได้2แบบครับนะครับอ่าที่นี้มาว่ากันถึงเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วครับย้าว่าไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วสมัครได้ทุกเบอร์ของ d t e ทในระบบเติมเงินนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมของ DT e ทในระบบเติมเงินครับเบอร์ใหม่เงื่อนไขเปิดเบอร์มาไม่เกิน7วันครับย้ายค่ายเบอร์เดิมเขาบอกว่าเงื่อนไขเปิดเบอร์มาไม่เกิน7วันแต่เบอร์เก่าเนี่ยสมัครได้เลยครับจริงๆแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เบอร์เก่าสมัครได้เนี่ยมันไม่ต้องมีเงื่อนไขแล้วครับของเบอร์ใหม่ไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าภายใน7วันแล้วครับนะครับแต่มันอาจจะมีเงื่อนไขติดบั๊กนิดนิดนึงว่าเงื่อนไขที่เบร์เปิดเบอร์ใหม่มานั้นหรือเป็นเบอร์เก่ามานั้นอาจจะต้องเเป็นบอร์ที ให้ร้านสมัครให้อะไรแบบนี้นะครับท่าน <Th an> ลองกดรหัสดูก่อนครับถ้าไม่ได้ท่านจะต้องให้ร้านดําเนินการสมัครให้นะครับถ้าร้านดําเนินการสมัครให้เนี่ยได้แน่นอนครับนะครับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือว่าตัวเน็ตไม่อั้นลดแรงต้อนรับ,บปีใหม่ครับ10เมกะเบตเพ์เซกเน็ตไม่อั้น,ไม,นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วครับเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับไม่มีโทรเบอร์ครับเน็ตอย่างเดียวเน็ตล้วนๆไม่อั้นไม่ลดครับไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับผมย้ําว่าไม่อั้นครับ เทปไหนที่ผมบอกว่าไม่อ้นคือไม่อ้นครับยาวๆกันทั้ง30วันครับแต่ถ้าเทปไหนผมบอกว่าจํากัดก็คือจํากัดครับนะครับย้าชัดๆนะครับว่าไม่อ้นคือไม่อ้นครับนะครับย้ําชัดเลยครับว่าไม่อ้นคือไม่อ้นครับไม่อ้นไม่ลดท่านจะออกมาใช้ในการปล่อยฮอสปอร์ตให้กับทุกคนในบ้านใช้ออากมาปล่อยฮอสปอร์ตให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนหรือจะออกมาใส่ในโรเตอร์ใส่ซิมใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ขยายระยะเวลาในการสมัครไปจนกระทั่งถึง31มกราคม2567หรือสิ้นเดือนมกราคม2567ครับอ่านออกเสียงได้2แบบครับเดือนมกราคมเนี่ยนะครับจะอ่านว่ามกราคม25จะอ่านว่ามกราคมหรือมกราคมก็ได้ครับมกราคมครับได้หมดเลยครับนะครับทีนี้รหัสในการกดสมัครครับดอกจัน104ดอกจัน798ดอกจัน84880344เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ดอกจันหนึดอกจันเจ็ดเก้าแปดดอกจันแปดสี่แเหลี่ยมแล้วถูกออกนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับดังที่บอกไปนะครับราคานี้482บาทเนี่ยรวมภาษีสินเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ายังไม่รวมภาษีก็อยู่ที่450บาทครับหลายท่านบอกว่าเอ้าเขาเขียนว่า450บาททำไมในนี้482บาท450บาทไม่รวมภาษีครับ ถ้าคิดรวมภาษีก็คือ482บาทครับนะครับคิดภาษียังไงอีกครับคิดภาษีก็คือเอาราคาคูณด้วย7หารด้วย100แล้วนำมาบวกด้วยราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับจึงจะเป็นยอดสุดที่ที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะครับท่านเอาราคามาคูณด้วย7หารด้วย100ทําไมคูณด้วย7ครับเพราะว่าภาษีตอนนี้เป็น7%ซตครับ7%ต้องหารด้วย100ครับเปอร์เซ็นต์ต้องหารด้วย100ครับ เอาราคาคูณด้วย7หารหนึ่ง้อยแล้วมาบวกกับราคาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยอดเงินสุดทธิที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มครับท่านลองกดเครื่องคิดเลขดูก็ได้ครับ4ี่รอยห้าสิบคูณเจ็ดหารหนึ่งร้อยแล้วบวกกับ4ี่ร้อยห้าิได้เท่ากับ4 8 2้ยแดบาทปัดเศษขึ้นครับนะครับปัดเศษขึ้นครับอ่ะผมกดได้ดูครับ4ี่ร้อยห้าิบคูณเจ็ดหารหนึ่งบวกกับ4 5 0อยห้าสอีกครั้งหนึ่งเพราะเป็นราคาครับ ได้เท่ากับ481.50บาทครับ481.50บาทปัดเศษขึ้นเป็น482บาทครับปัดเศษขึ้นครับนะครับไม่ปัดเศษทิ้งนะครับปัดเศษขึ้นครับนะครับเอาราคาคูณด้วย7หารด้วย100นะครับแล้วก็บวกกับราคาอีกครั้งหนึ่งเป็นยอดเงินที่รวมภาษีถ้าสมมุติภาษี8%ก็คูณด้วย8หาร100ครับภาษี15%ก็คูณด้วย15หาร100่งครับ นะครับภาษีกี่เปอร์เซ็นต์เอาจํานวนเปอร์เซ็นต์นั้นแหละมาคูณด้วยจํานวนรหัสด้วย100ครับการคิดเปอร์เซ็นต์นะครับที่รวมภาษีครับนะครับที่บวกภาษีนะครับอ่ะทีนี้รหัสในการกดก็ย้ําไปอีกครั้งหนึ่งครับว่าดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเจ็ดเก้าแปดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วถูกอกนะครับเติมเงินเข้าไปให้ครบสี่ร้อยแปดสิบสองบาทครับแต่ท่านบอกว่ามันเติมไม่ได้สี่ร้อยแปดสิบสองบาทมันเติมไม่ได้ถูกครับมันเติมไม่ได้สี่ร้อยแปดสิบสองบาทค นะครับคุณต้องเติมเข้าไป490บาทหรือมากกว่านั้นครับให้มันมีเงินครบอยู่482 3 4 8บาทในระบบครับแล้วกดรหัสดอกจัน104ดอกจัน798ดอกจัน84880344 4, 4, เหลี่ยมแลขถูกออกนะครับแล้วถ้าท่านจะรับสิทธิ์ดูฟุตบอลเชียบอลผ่านทาง True Unlock เนี่ยก็กดรับสิทธิ์ดอกจ 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 6, ัน555ดอกจัน564เหลขถูกออกครับนะครับ True u n l o c k น,นี้ดูบอลนี้รู้สึกจะดูผ่านแอปของ True ID นะครับรู้สึกว่านะครับรู้สึกว่านะครับอันนี้คือของดีเทคแนระบบเติมเงินครับใครที่ใช้ดีเทคแนระบบเติมเงินครับท่านไม่ต้องบนนะครับว่าเน็ตมันแพงเน็ตไม่อั้นนะปัจจุบันนี้ครับเน็ตมันจะราคาสูงครับแล้วทุกค่ายดังๆ3าหลัก3ค่ายในราคาเท่ากันหมดครับความเร็วเดียวกันสเปคเดียวกันครับรูปแบบเดียวกันเนื้อหาเดียวกันครับราคาเดียวกันอายุการใช้งานเดียวกันนะครับต่างกันที่รหัสกดแค่นั้นครับนะครับ บางค่ายใช้ได้เฉพาะเบอร์ใหม่กับยายค่ายบางค่ายสมัครได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่ายายค่ายนะครับนะครับอย่างเช่นของดีแท็กเนี่ยเบอร์ใหม่เบอร์เก่ายายค่ายสมัครได้เลยครับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ครับเน็ตไม่อั้นท่านไม่ต้องบนนะครับสมัยนี้มันราคาสูงครับเพราะท่านเอามาปล่อยฮอสปอร์ตครับบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งมี5 5หคนเอามาปล่อยฮอสปอร์ตเล่นกันทั้งบ้าน 5, 5้าคน5เครื่องครับท่านยังบ่นว่าแพงอีกหรือครับ4 8 2บาทหาร5้าเครื่องครับถูกแล้วนะครับ ไม่แพงล้ครับแล้วเล่นกันทั้งวันทั้งคืนสามสิบวันเต็มเต็มครับห้ามแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งห้ามเอามาโหลดบิทครับห้ามเอามาโหลดบิทนะครับบิทก็คือโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เยอะๆนะครับตลอดต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนห้ามเอามาโหลดครับไม่งั้นเดี๋ยวความเร็วลดลงครับนะครับเขาเป็นการให้ใช้งานแบบทั่วไปครับปล่อยฮารฮอตสปอร์ตแชร์ไวไฟฮอตสปอร์ตอะไรแบบนี้ได้ครับใส่ในลอตเตอร์ใส่ซิมได้ครับ แต่ถ้าเอามาโหลดบิตเอามาโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีในขนาดใหญ่แบบเยอะๆและต่อเนื่องต่อเนื่องกันทั้งวันทั้งคืนอันนี้เดี๋ยวเขาลดความเร็วลงแน่นอนครับนะครับห้ามเอามาโหลดบิตนะครับรู้ใช่ไหมครับโหลดบิวไยรุ่นรู้ครับไปรุ่นรู้ครับไปรุ่นรู้ครับโหลดบิตคืออะไรครับนะครับห้ามเอามาโหลดไฟล์ขนาดใหญ่ครับที่มีขนาดแบบการโหลดแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องครับเดี๋ยวเขาจะลดความเร็วลงครับนะครับทีนี้ถ้าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับติดต่อที่ ร้านราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังก็โทร0826499917ส่วน ID l ดียก็ s a r a w u t c o m p u t e r นะครับหรือจะเป็นในส่วนของทาง f เฟ b บ o ๊กแฟนเพจก็ติดต่อที่ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จะมีหลายสาขาเลยครับสาขาที่เป็นเพจนะครับเป็นเพจเพจ Facebook ครับสาขามะนังสาขาลางูสาขาควงกาหลงสาขาหาดใหญ่สาขาพัทลุงสาขาตรังสาขานครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ที Solomon. ่เป er ็นเพจในเครือของสลาวุธคอมพิวเตอร์อีกเยอะแยะมากมายครับต <dances> ิดต่อได้หมดเลยครับนะครับสำหรับทาง f c e b o o k f แ n p เ g e นะครับของร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์สตูนครับนะครับมีหลายเพจเลยครับที่เป็นเพจของร้านก็หลายสาขาครับที่เป็นเพจอยู่นะครับเพจ Facebook หรือจะเป็นเพจ Facebook ที่เป็นเพจในเครือของสลาวุธคอมพิวเตอร์สตูนนะครับก็มีมากมายเลยครับเยอะแยะเลยครับสามารถติดต่อได้เลยครับแต่ถ้าเป็นของสาขามานังนี่จะสกแระเร็วที่สุดนะครับ มันจะมีมานังธรรมดากับมานาัง074ได้หมดเลยครับแต่หลักๆจะอยู่ที่มานัง074นะครับหรือจะโทรสอบถามข้อมูลก็0826499917ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสาขามันงัง0826499917นะครับนี่คือเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย d ีเทในระบบเติมเงินที่มีการขยับขยายระยะเวลาในการสมัครออกไปนะครับจากเดิม8มกราคม2567ขยายระยะเวลาออกไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมกราคม2567ครับ หรือ31มสกราคม2567้ดครับหลายท่านแย้งตลอดเลยครับเขาอ่านว่ามกราคมครับไม่ใช่มุกกราคมหลายท่านแย้งแบบนี้ครับจริงๆแล้วอ่านได้2แบบครับจะอ่านว่ามกกราคมหรือมกราคมก็ได้ครับมกราคมก็ได้ครับอ่านได้หมดครับนะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าจะเป็นของเคร่ายไหนหรือ่ายไหนหรือโปรโมชั่นตัวไหนนั้นก็ต้องติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเทปนี้บันทึกเทป2มกราคม2567จนะครับเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ